จากเดิมผ้าย้อมดินถิ่นครูบาของเฮาเนี่ยก็มีเป็นเสื้อผ้าของใช้เครื่องนุ่งห่มเนาะ แล้วก็เครื่องแต่งกาย ถ้าตรงนี้มันสามารถทำเป็นวัตถุมงคลที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ มันน่าจะเป็นอย่างที่ตอบโจทย์มากกว่า ดั้งเดิมมาแล้วนะเจ้าภูมิปัญญาผ้าย้อมดินถิ่นครูบาเนี่ยเป็นภูมิปัญญาของบ้านผาหนาม ในสมัยก่อนจริงๆเนี่ยผู้สูงอายุหรือว่ารุ่นป่อรุ่นแม่ปู่ย่าตายายเฮาเนาะเปิ้นเอาดินจากวัดพระพุทธบาทผาหนามเนี่ยมาย้อมผ้า สมัยก่อนจริงๆเนี่ยเปิ้นฮ้องว่าผ้าย้อมอีก่าง
ในส่วนของเทศบาลก็มีการส่งเสริมอาชีพทุกกลุ่มอยู่แล้วค่ะ แต่พอได้ร่วมโครงการกับมหาลัยแล้ว ประกอบกับเรามีปราชญ์ชาวบ้านเนาะหลาย ๆ ด้าน แล้วก็เราก็ได้เลือกตรงในเรื่องของผ้าย้อมดิน รู้สึกว่ามีความยินดีที่ทางมหาลัยได้เข้ามาร่วมมีบทบาท แล้วก็ทำโครงการในเรื่องของการมอบงบประมาณในการดำเนินการสร้างรายได้ในชุมชน ก็ทำให้เทศบาลเฮามีการขับเคลื่อนในเรื่องการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มในชุมชนต่างๆ ได้ดีขึ้นค่ะ
ที่เราได้ไปร่วมโครงการของ ADVOCATE เนาะเปิ้นก็มีการชวนพูดชวนคุยเพื่อที่จะหาแนวทางในการที่จะนำภูมิปัญญา หรือว่าประเพณีวัฒนธรรมหรือว่าของดีในชุมชนของเขาเนี่ยหยิบยกขึ้นมาพัฒนา จากเดิมผ้าย้อมดินถิ่นครูบาของเขาเนี่ยก็มีเป็นเสื้อผ้าของใช้เครื่องนุ่งห่มเนาะ แล้วก็เครื่องแต่งกาย ถ้าตรงนี้มันสามารถทำเป็นวัตถุมงคลที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ มันน่าจะเป็นอย่างที่ตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าผู้บริโภคก็มาซื้อสินค้าที่ได้ทั้งคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็ได้ทั้งความประทับใจที่ได้เกื้อกูลชุมชนเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเริ่มมีคุณภาพเราเริ่มมีกลุ่มลูกค้า และเราเริ่มเป็นที่รู้จักของตลาดแล้วนะเจ้า สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปเนี้ยก็คือเราจะต่อยอดในเรื่องของการบูรณาการระหว่างคนแต่ละช่วงวัยเจ้า โดยเราจะให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของผู้สูงอายุผู้พิการรวมถึงเด็กเยาวชน แล้วก็ประชาชนในชุมชนเราที่เราจะบูรณาการให้การทำผ้าย้อมดินถิ่นครูบานี่นะเจ้ากลายเป็นแห่งหนึ่งแลนด์มาร์คที่มาต่อยอดในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนตัวแล้วก็เราจะมีการทำในเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการตลาดออนไลน์ โดยที่เราให้น้องๆเด็กและเยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยในการประชาสัมพันธ์ในการไล่ขายสินค้า ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็ได้ความรู้มาจากโครงการเกษียณมีดีที่เรามาต่อยอดต่อในของโครงการ ADVOCATE นะเจ้า ตอนนี้เรากำลังเริ่มในเรื่องของการไล่ขายสินค้า แล้วก็สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือในเรื่องของการโปรโมท ฮื้อผ้าย้อมดินถิ่นครูบาของเฮาเนี่ยเจ้าเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศบ่ได้เป็นที่รู้จักเฉพาะคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเจ้า ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกัน คิดว่าต่อไปเนี่ยชุมชนผาหนาม แล้วก็ศูนย์หัตถกรรมบ้านงานฝีมือ แล้วก็การท่องเที่ยวในชุมชนของตำบลป่าไผ่ น่าจะเป๋นแหมแลนด์มาร์คนึ่งตี้คนตี้เปิ้นอยากเข้ามาสัมผัสวิถีวัฒนธรรมต่างๆ จะต้องเป๋นจุดตี้น่าสนใจ๋แหมจุดนึ่งเจ้า